ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาบันทึกรายการเงินเพิ่มและเงินหักของพนักงานนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ นางสาวสุขใจเก่งมาก ไม่มีทั้งเงินเพิ่มและก็เงินหักค่ะ ส่วนนายดีจริงแน่นอนมีเงินเพิ่ม 10,000 บาท และเงินหัก 500 บาทค่ะ ส่วนนางสาวงามจริงดีพร้อมมีเงินเพิ่ม 1,000 บาท ส่วนเงินหักไม่มีค่ะ เราก็ไปกดตรงปุ่มเงินเพิ่มนะคะ ถ้ากดไม่ได้เราก็ไปด้านซ้ายมือค่ะ ที่เขียนว่าเงินเดือน แล้วก็มากดบันทึกเงินเพิ่มทับรายได้อื่น ทับโบนัสค่ะ ค่ะ เราจะเปลี่ยนวันที่ตรงนี้เป็นวันที่ 01/02/2558 ถึง 28/02/2558 ค่ะ แล้วก็กดปุ่มโอเคค่ะ แล้วก็ F3 เพิ่มค่ะ แล้วก็รหัสพนักงานก็กดจุด Enter ค่ะ เลือกงานเลือกชื่อดีจริงแน่นอนนะคะ รหัสเงินเพิ่มเราใส่จุด Enter ก็ได้ค่ะ เป็นเบี้ยขยันรหัส ATT นะคะ กด Enter ค่ะ แล้วก็ลงมา ยอดเงินนะคะ เป็น 10,000 บาท เสร็จแล้วก็กดปุ่ม F10 บันทึกได้เลยค่ะ พนักงานคนที่ 2 ก็คือ นางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะ ใส่จุด Enter ก็ได้ค่ะ เลือกนางสาวงามจริงดีพร้อม รหัสประเภทเงินเพิ่มก็ใส่จุด Enter ค่ะ เลือกเป็นเบี้ยขยันรหัส ATT ค่ะ ยอดเงินก็ 1,000 บาทค่ะ เสร็จแล้วก็กด F10 บันทึกค่ะ แล้วก็ Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้ Yes ค่ะ แล้วก็ Escape ออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ บันทึกรายการเงินเพิ่มก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะบันทึกรายการเงินหักค่ะ เราไปที่เมนูหลักแล้วก็กดเงินหักตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ก็เปลี่ยนเป็น 01/02/2558 ถึง 28/02/2558 ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ F3 เพิ่มค่ะ เงินหักเนี่ยจะมีคนเดียวนะคะ ก็คือนายดีจริงแน่นอนค่ะ แล้วก็กดจุด Enter ค่ะ เลือกนายดีจริงแน่นอน แล้วก็ Enter ประเภทเงินหักก็ใส่จุด Enter ค่ะ แต่รหัส ABS นะคะ ก็คือขาดงานค่ะ ยอดเงินก็ 500 บาทค่ะ เสร็จแล้วก็ F10 บันทึกค่ะ แล้วก็ Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้ Yes ค่ะ Escape ออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็จบการบันทึกรายการเงินเพิ่มและเงินหักในหัวข้อ 4.1 นะคะ